นี่อย่างนี้ เราก็ไม่ค่อยรู้ว่าแต่เป็นคนชอบกินไง ชอบกินโอ๊ย น้ำกระเด็นใส่ตา นี่ โซดาทานข้าว หนูโซดาทานทานข้าวต้ม สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้า เวลาเก่าเวลาเดิม นี่ไปได้ผักมา เขาเรียกว่าออดิบจะไว้แกงส้ม นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวไปชมกันนะนี่นี่ ลอกลอกออกให้หมดเลย นี่ ออดิบ เขาบอกว่าแกงกะทิก็นี่นี่ ลอกลอกออกให้หมดเลย นี่ ออดิบ เขาบอกว่าแกงกะทิก็เป็นคนที่ชอบมากเลยชอบชอบผักอันเนี้ย ชอบชอบทำเป็นแกงส้มค่ะนี่ จะปอก จะปอก นี่ มัดละห้าบาทซื้อมาสี่มัด เดี๋ยวมาดูกันอยากกินแกงส้ม เป็นคนชอบ โซดาทานข้าว หนูโซดาทานทานข้าวต้ม ข้าวค่ะโซดาทานข้าวลูก ทานแต่ขนม ก็อร่อยแกงส้มก็อร่อยนะคะ พี่พี่เพื่อน นี่ นั่งปอกไปเรื่อยๆแหละ วันนี้ไม่ได้ไปไหนค่ะวันนี้ เลี้ยงลูกชอบกินแกงส้มที่มีผักเยอะๆกินคนเดียวนะแต่ว่า ชอบกินผัก โซดาทานข้าว หนูโซดาทานทานข้าวต้ม นี่ นั่งปอกไปเรื่อยๆแหละ นี่ มัดละห้าบาทซื้อมาสี่มัด เดี๋ยวมาดูกันอยากกินแกงส้ม เป็นคนชอบนี้นี่ ลอกลอกออกให้หมดเลย นี่ ออดิบ เขาบอกว่าแกงกะทิก็ หมูโซดาทานข้าวนี่ มัดละห้าบาทนี่ มัดละห้าบาทซื้อมาสี่มัด เดี๋ยวมาดูกันอยากกินแกงส้ม เป็นคนชอบ ว่าแกงออกมาเป็นยังไง เนาะ ข้าวค่ะโซดาทานข้าวลูก ทานแต่ขนม เคยกินนานแล้ว แต่ไม่รู้ทำยังไงอ่ะเขาบอกให้ปอกอย่างนี้ใช่ไหม นี่ เออเขาบอกให้ลอกอย่างนี้ โอเคค่ะไปแล้วเดี๋ยวจะไปแกงแกะให้เสร็จก่อน บ๊ายบายสวัสดีตอนเช้า <laughs> อร่อยแกงส้มก็อร่อยนะคะ พี่ๆเพื่อน มัดละห้าบาทซื้อมาสี่มัด เดี๋ยวมาดูกันอยากกินแกงส้ม เป็นคนชอบ มัดละห้าบาทซื้อมาสี่มัด เดี๋ยวมาดูกันอยากกินแกงส้ม เป็นคนชอบเป็นคนที่ชอบมากเลยชอบชอบผักอันเนี้ยชอบชอบทำเป็นแกงส้มค่ะนี่ จะปอก จะปอก นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวไปชมกันนะ นี่ มาดูกันว่าเป็นไง วันนี้ไม่ได้ทำงาน วันนี้ไม่ทำงานค่ะ เลี้ยงลูกทานข้าวอร่อยแกงส้มก็อร่อยนะคะ พี่ๆเพื่อนข้าวค่ะโซดาทานข้าวลูก ทานแต่ขนม นี่ นั่งปอกไปเรื่อยๆแหละ อร่อยแกงส้มก็อร่อยนะคะ พี่ๆเพื่อน โอเคค่ะไปแล้วเดี๋ยวจะไปแกงแกะให้เสร็จก่อน บ๊ายบายสวัสดีตอนเช้า <laughs> ปอกไปเรื่อยๆเลย เอามือแกะออกนี้ นี่อย่างนี้ เราก็ไม่ค่อยรู้ว่าแต่เป็นคนชอบกินไง ชอบกินโอ๊ย น้ำกระเด็นใส่ตา นี่ ว่าแกงออกมาเป็นยังไง เนาะ เป็นคนที่ชอบมากเลยชอบชอบผักอันเนี้ยชอบชอบทำเป็นแกงส้มค่ะนี่ จะปอก จะปอก นี่นี่ ลอกลอกออกให้หมดเลย นี่ ออดิบ เขาบอกว่าแกงกะทิก็ โอเคค่ะไปแล้วเดี๋ยวจะไปแกงแกะให้เสร็จก่อน บ๊ายบายสวัสดีตอนเช้า <laughs> โซดาทานข้าว หนูโซดาทานทานข้าวต้ม ปอกไปเรื่อยๆเลย เอามือแกะออกนี้ ก็อร่อย แกงส้มก็อร่อยนะคะ พี่ๆเพื่อน วันนี้ไม่ได้ไปไหนค่ะ วันนี้ เลี้ยงลูก หนูโซดาทานข้าวนี่ มัดละห้าบาท นี่นี่ ลอกลอกออกให้หมดเลย นี่ ออดิบ เขาบอกว่าแกงกะทิก็ เคยกินนานแล้ว แต่ไม่รู้ทำยังไงอ่ะ เขาบอกให้ปอกอย่างนี้ใช่ไหม นี่ เออ เขาบอกให้ลอกอย่างนี้ ชอบกินแกงส้มที่มีผักเยอะๆ กินคนเดียวนะ แต่ว่า ชอบกินผัก นี่อย่างนี้ เราก็ไม่ค่อยรู้ว่าแต่เป็นคนชอบกินไง ชอบกิน โอ๊ย น้ำกระเด็นใส่ตา นี่ นี่ มาดูกันว่าเป็นไง ก็อร่อย แกงส้มก็อร่อยนะคะ พี่ๆเพื่อน ปอกไปเรื่อยๆเลย เอามือแกะออกนี้ โอเคค่ะ ไปแล้ว เดี๋ยวจะไปแกงแกะให้เสร็จก่อน บ๊ายบาย สวัสดีตอนเช้า <laughs> วันนี้ไม่ได้ไปไหนค่ะ วันนี้ เลี้ยงลูก หนูโซดาทานข้าวนี่ มัดละห้าบาทนี่อร่อย แกงส้มก็อร่อยนะคะ พี่ๆเพื่อน โอเคค่ะ ไปแล้ว เดี๋ยวจะไปแกงแกะให้เสร็จก่อน บ๊ายบาย สวัสดีตอนเช้า <laughs> นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวไปชมกันนะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวไปชมกันนะ วันนี้ไม่ได้ทำงาน วันนี้ไม่ทำงานค่ะ เลี้ยงลูก ทานข้าว เป็นคนที่ชอบมากเลย ชอบชอบผักอันเนี้ย ชอบชอบทำเป็นแกงส้มค่ะ นี่ จะปอก จะปอก วันนี้ไม่ได้ไปไหนค่ะ วันนี้ เลี้ยงลูก หนูโซดาทานข้าวนี่ มัดละห้าบาทนี่ นี่ นั่งปอกไปเรื่อยๆแหละ เพื่อน เนี่ยปอกอย่างเงี้ย อืม นี่นี่ ลอกลอกออกให้หมดเลย นี่ ออดิบ เขาบอกว่าแกงกะทิก็ วันนี้ไม่ได้ทำงาน วันนี้ไม่ทำงานค่ะ เลี้ยงลูกทานข้าว